รีวิวเครื่องเล่นเทปแบบพกพานะครับ เป็นยี่ห้อ AIWA นะฮะ โมเดล พี เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้พิเศษก็คือตัวเครื่องจะเป็นโปร่งแสงหมดเลยนะครับ โปร่งใสนะฮะ มองเห็นถึงข้างในทั้งหมดทั้งตัวเครื่องนะครับ นะฮะ ใช้งานได้เต็มระบบนะ เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะ ตัวนี้จะดูรู้เลยว่าสายพาน อ่า ขาดหรือว่ายังไงนะฮะ ก็คือโปร่งแสง ตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือไม่มีที่หนีบเอวนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Stereo นะฮะ ต้องใช้หูฟังเสียบนะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีลำโพงในตัว โปร่งแสงทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างใสหมดเลยนะฮะ สภาพสวยมากนะครับ ตัวนี้นะฮะ เริ่มต้นเดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ ก็ซ้ายขวาเต็มระบบเลย เป็นสายพานใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คอขวา คอซ้ายนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ใช้ถ่าน สอง เอ สองก้อนนะครับ
偏偏又爱上了你，怪只怪我自己。
นะครับ วอลลุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ วอลลุ่มลดได้สุด ขึ้นได้สุดนะครับเสียงดีนะครับ
的情景只有我和
Automatic Stop ก็คือ auto stop ด้วยนะครับ
啊
เสียงดีตัวเล็กพกพาง่ายนะครับ ตัวไม่ได้ใหญ่มาก ตัวแค่นี้นะครับ แล้วก็สวยนะครับ
为何你狠下心，你把
มองเห็นวงจรข้างในทั้งหมดเลยนะครับ
我抛弃？明知道不该相信你。
อ่า เดี๋ยวลองฟังเพลงไทยนิดนึงนะครับ
ยอม ก็ไม่อยากให้เราต้องจืดต้องจาง จะพร้อมทำตามด้วยความยินยอม
ครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็รีวิวเยอะไม่ได้ติดลิขสิทธิ์นะครับ หัวอ่านสภาพใหม่ลูกยางใหม่นะครับ ภาพสวยเลยนะครับ เป็นสายพานใหม่เรียบร้อย โปร่งใสทั้งเครื่องนะครับ นะฮะ สวยมากนะครับ โอเคครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ